ไปไหนคะ
ไปกับอื่นครับ
อ่ะไปนำไป
ก็ใส่รองเท้าบูทด้วยนะคะ
อ่ะเดี๋ยวไปดูดิว่าอันนั้นไม่ใช่รูอึ่งหรือเปล่า ไปพาเพื่อนๆไปดู
มันเป็นรูเก่าเปล่านะ แล้วก็ไม่กดรูเก่ามันคือรูใหม่ว่ารูเก่าหรือเปล่า
ไปเอากระป๋องก่อนฮะ ไปเอากระป๋องกับที่ขุดก่อนนะคะ นี่ ไม่แน่ใจว่ามันจะใช่รูอึ่งหรือเปล่า ที่บ้านใครฝนตกบ้างคะ ตอนนี้ที่ชะอำฝนตกค่ะ บ้านพี่ปีฝนตก ไหน อันนี้คือรูอะไร
รูอื่นครับ
ใช่หรือเปล่า
ใช่
ไหนลองขุดดิ
ทำไม
ขุดเข้าไปลึกๆเลย ใช่หรือเปล่า แม่ว่าน่าจะไม่ใช่รูอึ่งนะ
โอ๊ย
สรุปไม่ใช่ค่ะเพื่อนๆ <laughs> ดูเขาเตรียมกระป๋อง นี่เขาเขาอยากจับอึ่งตั้งแต่ฝนที่แล้วนะคะ อ่ะ ตรงนี้ก็มีอีกรูหนึ่ง แต่ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า ดู <laughs> ชอบจริงๆ หาปลาหาอึ่งหาจับปลาลงปลาไหลเนี่ย
ทำไมมันแข็งอ่ะ
อ่ะ สรุปก็ไม่ใช่อยู่ดี ต้องให้ฝนมันตกหนักกว่านี้นะคะเพื่อนๆ อึ่งถึงบรรยากาศบ้านพี่ปี
แล้วไม่พอ แล้วไปหาไหม
นี่นะเพื่อนๆ จะไปไหน
ไปหาอึ่ง
ไม่มีแล้ว
มี มี
มันมีแค่นี้แหละ ต้องรอให้ฝนตกหนักแล้วถึงมันจะออก นี่มันตกแค่นี้ เดี๋ยวรออีกแป๊บหนึ่ง บ๊ายบายเพื่อนๆก่อนดิ
บ๊ายบาย